ยสละนะคะถ้าเสียสละทั้งคู่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นคนหนึ่งเสียสละคนก็ take off ไปพูดร้องไปแต่ถ้าเผื่อว่าเกิดอ่ะเสียสละทั้งคู่เราต้องรีบตะครุบแล้วก็ร้องไปอย่าให้เสียงหายนะในในกลุ่มนี้จะต้องมีเสียงเพลงหรือหนึ่งสองสามสี่ห้า อยู่ตลอดเวลานะคะ เข้าใจไหมเอ่ยใครยังไม่เข้าใจ นะคะเดินแล้วก็ทุกครั้งที่ย่อเนี่ย เราก็จะร้องเพลงนะคะหรือเราไม่ได้ย่อเราก็จะร้องก็ได้แต่อย่าให้ เสียงในกลุ่มเนี่ยหายเงียบไม่ได้ เข้าใจไหมคะเอาลองทำดู หกคนดีกว่าเพราะห้องมันเล็กค่ะเอา ค่ะหาไม่ไม่เข้าใจไม่เป็นไรค่ะทำผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวครูบอกให้ เด็กเด็กๆค่ะจำไว้นะคะในคลาสครูเนี่ย ไม่ต้องกลัวทำผิดยิ่งผิดยิ่งดี เพราะว่าผิดแล้วจะได้รู้ว่าถูกคืออะไรถ้ามัวแต่กลัวทำผิดในคลาส ก็จะออกไปทำผิด ก็จะทำไม่ถูก นะคะเพราะนี้โอกาสที่เราจะรู้ว่าถูกคืออะไรเพราะฉะนั้นทำบ้าๆบอๆผิดไม่เข้าใจก็คิดอะไรก็ทำไปเลยไม่เป็นไรค่ะ โอเค go
One two three four five
ทีละคนค่ะทีละคน
แล้วแล้วนะครับ เวลาเดินต้องย่อไหมเจอกันต้อง
จ้อไปด้วยค่ะ อ่าไม่อ่าแทนที่อ่าไม่เป็นไรค่ะครูอธิบายไม่ชัดเจนแทนที่จะเฮ่อเป็นเสียงร้องเพลงค่ะทีละคนค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะแทนที่จะเฮ่อเป็นเป็นร้องเพลงหรือถ้าไม่งั้นนึกเพลงอะไรไม่ออกไม่รู้ว่าเขาหยุดตรงไหนอีกคนต้องต่อเสียง
นี่ต้องย่อตลอดป่ะครับ
ต้องย่อไปเรื่อยๆค่ะมาเจอเพื่อนก็ต้องฮัลโหลกันเนี่ยย่อไปเรื่อย
เจมส์
รักเธอ รักเธอ
เพียงเท่านี้ เท่านั้น
ทีละคนค่ะ
ฉันโกหกเธอ จะไม่รู้เหรอ จริงหรือเปล่า
หนึ่งสองสาม
แปดเก้าสิบ
เปลี่ยนเปลี่ยน ใครยังไม่ได้ลุกพยายามมาลุกมานะคะ คนที่นั่งห้ามคุยเลยค่ะ
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง
ให้ใจคือเพลง รู้
ต้องร้องดังๆค่ะไม่งั้นคนจะไม่ได้ยินค่ะ
เย้
ร้องดังๆค่ะอย่าอย่ามองพื้นค่ะ
มาเปลี่ยนตัวเอง
เปลี่ยน เพลงอะไรก็ได้ค่ะ เพลงอะไรก็ได้
You know you love me ก็โต
Happy
ไม่เบาคนอื่นดูนะคะ
Bye
เดี๋ยวจะถามคำถาม ว่าเห็นอะไร
ทางเดิน แห่งความ
วัน
ฝันนี้ บับลิงบับลิง
หนึ่งสอง
อ๋อทางนู้น อ่ะ
สี่ห้าหกเจ็ด
สนา
แปดเก้า
มากมายเหลือเกิน
สิบ
โอเคหมดทุกคนยัง มาเรียน
ไปดูอันนี้เป็นชั้นเลยอ่ะ
คนอื่นดูนะคะว่าเห็นอะไร ได้แค่หาเอาที่เหลือทั้งหมดนะได้แค่ไหนแค่นั้น
แห่งความฝันนี้
อะไรนะ
มี
อุปสรรค
ความน้ำมากมายเหลือเกินแต่
ทำไม หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้า แปดเก้าสิบ
ห้าหก
พูดอะไร
เจ็ดแปด
อืมหนึ่ง ไม่ควร
โอเคนั่ง นั่งโอเคนั่ง
งง
ค่ะ อ่ะคนที่ดูรู้กติกาของตรงนี้แล้ว มีความ เราคอมเมนต์กันนะคะ คำวิเคราะห์ของเพื่อนๆเนี่ยถือว่าเป็นครูไม่ใช่ทำด้วยความเกลียดชัง หรือไม่ชอบแต่ว่าเป็นการให้เราเห็นตัวเราเอง หรือให้เรามีการพัฒนาการนะคะเพราะฉะนั้นจงกล้าที่จะวิเคราะห์แต่ด้วยภาษาที่สุภาพนะคะแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์ เพื่อนๆก็จะได้รู้ตัวแล้วได้พัฒนาไปด้วยกัน นะเราเห็นอะไรบ้าง คุณครูเดี๋ยวก็ก็วิเคราะห์กันด้วยกันนะคะ ค่ะตะกี้เนี่ยโจทย์บอกว่า ให้ให้ให้ย่อเวลาเจอใครแล้วให้ย่อแล้วก็ให้ใช้เสียงนะคะจะเป็นเพลงหรือเป็นพูดให้ต่อเสียงกัน ถ้าถามว่าได้ยินการเสียงต่อเสียงนั้นไหม ได้ยินแล้วยัง ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างแสดงว่ายังไม่ชัดเจนเห็นไหมคะการต่อเสียงยังไม่ชัดเจนนี่คือการสื่อสารไม่ชัดเจน การตีโจทย์ไม่ชัดเจนเห็นไหมแค่นี้มันก็ฟ้องละว่าตีโจทย์ไม่ชัดเจน มันก็ง่ายๆก็คือต่อเสียงให้ได้สมมุติถ้าเราจะต่อเสียงนะคะอย่างสมมุติว่าครูบอกว่า เดี๋ยวเราเล่นกันนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบสี่ สิบเจ็ด
ยี่สิบสาม
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
สามสิบหกสามสิบเจ็ด
โอเคเห็นไหมฮะ ว่า นั่งอยู่ไหนก็ต่อเสียงกันได้ถ้ามันสวนกันมามันก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นคอรัสฮะเราก็ได้ยินเสียงมันแล้วว่าใครจะหยุดใครจะไปต่อมันก็ไปกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่มันต้องได้ยินเห็นไหมฮะต้องได้ยินถ้าพี่นายพูดมาครูไม่ได้ยินครูก็ต่อเขาไม่ถูก เพราะฉะนั้นการส่งเสียงให้คนอื่นได้ยินนะคือการให้ ให้เขาได้ยินเขาจะได้ทำงานได้แต่ถ้าเราแบบเออตรงนี้นะอันนี้คือ คือไม่ทำงานให้กับใครเลยอ่ะนะคะคนชาวบ้านเขาที่เขาเรียกกันว่าเห็นแก่ตัว นี่แหละคือไม่ทำอะไรให้กับใครเลยก็ต้องทิ้งอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าเห็นแก่ตัวเนี่ยมันแปลว่าอย่างนี้แหละ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ไม่ใช่อะไรที่เลวร้ายไม่ต้องยิ่งใหญ่ที่เลวร้ายยิ่งใหญ่มันแค่แค่นี้ คือไม่พูดให้คนอื่นเขาได้ยิน หรือไม่ร้องหรือหรือไม่ไม่ให้เขาเข้าใจ นั่นแหละ ทำอะไรอยู่กับตัวเองเพื่อนฝูงไม่สามารถจะจอยด้วยได้ อ่ะตอนนี้เราจะมา <coughs> ทำกันอีกทีนะคะขออีกทีหนึ่งเราให้เข้าใจเรื่องการต่อเสียง เพราะว่าแค่นี้ มันจะฝึกสมาธิในการฟัง เพราะตอนเข้าบ้านมาเนี่ยครูจะเห็นว่าเด็กๆไม่ฟัง อะไรขึ้นมาก็เอ๊ะตบมือเอ๊ะแบบนี้เด็กไม่ฟัง คนที่มีสติและปัญญาเนี่ยจะฟัง แต่คนไม่มีสติแล้วจะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พัฒนาเป็นคนฉลาด อย่าพัฒนาเป็นคนไม่มีสติ นะคะโอเค อ่ะ เก็ตละ
สลับคนในกลุ่มบ้างก็ได้นะครับจะได้เจอเพื่อนหลายๆคนที่พี่สนิท
ค่ะใช่
ยังจะพยายามอยู่ในกลุ่มเดียวนะครับ
ไป
รักเธอแล้วใจ มี เสียงเพลงให้ใจคืนเพลง
บรรเลงล่องไป
ผูกใจ
ขึ้นมา
ไม่
ใจ
ทางช้างน้องเคย เป็นช้างหรือเปล่า
เห็นช่าง
เห็น โตไม่เรา
จมูก
ย่อให้สวยๆค่ะโอเคหยุด ย่อให้สวยๆค่ะพี่นายลองย่อให้ดูใหม่สิคะจะต้องย่อยังไงคะเพราะอันนี้มัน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 เกี่ยวกับเรื่องของลักษณะของการ present ตัวเอง
เด็กๆฟังหมดเลยนะครับมันจะเป็นเทคนิคเดียวกันหมดเลยลูกแล้วที่เราจะย่อเนี่ย ในในส่วนของของของสรีระเราจริงๆเนี่ย center จริงๆหลายๆคนจะบอกว่าอยู่ตรงนี้นะครับผมแต่เวลามันปฏิบัติการจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงก้นกบ คือตรงหางเขาเรียกว่าไอ้ ก้นกบเลยล่ะนะครับผมแล้วเราย่อทุกคนเดี๋ยวคนที่ยืนอยู่นะครับลองดิ่งก้นกบลงไปกับพื้นแบบนี้ เออเนาะอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้เราเอาก้นกบออกข้างนอกอย่างนี้ลง เห็นไหมเห็นไหมแค่ดิ่งก้นกบลงกับพื้นแล้วดึงก้นกบขึ้นแค่นี้เอง มาถ้าเรางอก้นกบจะเป็นอย่างนี้ อ่า
อ่านั่นสวยละ
ทุกคนทุกคนเอานิ้วจับก้นกบเลยลูกไอ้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 เขาเรียกไอ้ไอ้ปลายของกระดูกนะครับ อ่าดูนะครับ
กระดูกหาง
ไอ้ไอ้หางของกระดูกเนี่ยต้องลงตรง แล้วก็ดึงขึ้นนี้ถ้าเราจะรำไทยก็คือดึงหางนี้ไปข้างหลัง มันจะรำไทยได้นะถ้าจะเต้นบัลเล่ต์ดันข้างหน้าเห็นไหมดันก้นกบถึงมาข้างหน้านั่นเองโอเคแล้วทุกคนเวลาย่อก็คือดิ่งก้นกบลงแบบนี้ถ้าอย่างนี้แสดงว่าก้นกบนะนะครับหรือถ้าอย่างนี้
ดิ่งลงไปตรงๆ
นะก้นกบมันโดนพลิกไปพลิกมาไม่ได้
อ่ะทุกคนลองยืนแล้วลองย่อดูลูก
ใช่ อ่ามันเนี่ยทุกคนใส่ก้นกบไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าก็คือก้าวแล้วย่อนะ
สำคัญมากว่าตัวเราต้องถูกต้อง
เนี่ยของเราของเราไปอย่างนี้แล้วแล้วดันก้นกบไปอย่างเงี้ยลูก ก็คือการคือการก้าวแล้วย่อก้นกบตรงอ๋อ
อย่าดันลูก ลงไปตรงๆย่อตรงๆค่ะย่อตรงๆ
ใช่ คือคือก้าวแล้วย่อก้นกบตรงใช่ไหมตรงนี้อย่าใส่มันไปอีกครับคือคือก้าวแล้วย่อน้ำหนักข้างหน้าเลยก้าวแล้วย่อแล้วมันถึงเป็นเฮ้อ นะครับเฮ้ออ่าใช่อย่าใส่อย่าสไลด์ก้นกบมาแบบนี้นะครับ ใช่ก้าวแล้วย่อเพราะนั้นถ้าเราจะให้ก้นกบไปข้างหน้าไกลๆก็คือก้าวกว้าง ก้าวให้กว้างอ่าใช่ครับผมใช่ใช่ถ้าเราจะอ่าถ้าจะเอาก้นกบไปไกลก็คือก้าวกว้างและไกล ใช่อ่าใช่ครับผมเพราะฉะนั้นก้นกบอันนี้แหละที่จะทำให้เด็กๆเดินและกระฉับกระเฉงบนเวที ดูนะครับดูโทษนะครับโอเคเราเดินเราเดินโอเคเราเดินนะครับดูนะครับว่าพี่ผลักก้นกบ ไปที่อย่าฝืนดิเออไปดิเออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับนี่นี่โทษทีหนูผู้หญิงโอเคมาโอเคสมมติเราเอาเราเดินเราเดินปกตินะครับพอพี่ผลักใช่ไหมย่อ ได้ได้อ่าเห็นไหมพอผลักย่อเนี่ย no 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 คนเนี้ยคือคือแบบเอาก้นกบไว้อย่างนี้ครับมันก็เลยยิ่งยิ่งตลกเลยเลย เห็นไหมคือคือนี่คือ center ของทุกอย่างแม้กระทั่งจะร้องเพลงมันก็ต้องออกมาจากตรงนี้หมดเลยนะครับแล้วถ้าเราอย่างเงี้ยเราจะวิ่งตัวตลกได้เห็นไหมหรือถ้าเราดันอย่างเงี้ยมันก็จะวิ่ง <laughs> ไม่คือตัวที่จะแสดง character ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับผมเออแล้วต้องบอกว่าก้นกบต้องตรงทุกคนลองลองกระโดดขึ้นกระโดดลงแล้วรู้สึกว่าก้นกบมันดิ่งลงกับดึงขึ้นอ่าแล้วเลย
เกรงหัวเข่าค่ะ
ฮ่อ ฮ่อฮ่อ
เอา
ฮ่อย่อเข่าด้วยลูกฮ่อฮ่อ
อย่าอย่าเกรงหัวเข่าลูก
ฮ่ออ่าดีครับ
นุ่มๆอย่าให้ได้ยินเสียงเท้าด้วย
ฮะ อย่าโดดสูงทุกคนอย่าโดดสูงอย่ากระโดดสูงครับต่ำๆแค่นี้เอง เห็นไหมแต่รู้สึกว่าก้นกบมันโดนดึงขึ้นกับโดนดิ่งลงแบบนี้หรอก
อย่าเกรงหัวอย่าเกรงหัวไหล่อย่าเกรงหัวเข่า
ใช่ นึกถึงตรงนั้นคือ center ที่สำคัญที่สุดมาเห็นไหมทุกคนมีสมาธิแล้วฮ่อฮ่อนึกถึงที่ลงก้นกบลูกฮ่อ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 อย่าสูงไม่ต้องสูงลูกแล้วลองสลับขาไปมาเหมือนเพื่อนฮ่อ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 นึกถึงก้นกบอย่านึกถึงเหนื่อยนึกถึงก้นกบลูกอย่านึกถึงเหนื่อยเออนึกถึงก้นกบเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ยศ ยศแต่นี้พอทุกคนนึกถึงเหนื่อยมันจะเริ่มเป็นอย่างนี้ นี่ มาอย่างเงี้ยเห็นไหมและสมาธิมันก็จะกระจายโอเคอ่ะครับผมต่ออ่ะ มา ฮ่านะนี่ไง นี่ลมหายใจที่ถูกต้องใช่ ใช่ฮ่า ฮ่าอันนี้แหละครับนะ ฮ่า ฮ่าฮ่า ใช่ ฮ่า ฮะ ฮ่า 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 ก้นกบก้นกบลูกก้นกบเออเออเออ นี่เดี๋ยวการหยุดโทษทีคนเนี้ย โทษที บีหนึ่งนี่ ดูด้วยครับบีหนึ่งเดินมาอย่างนี้แล้วสะบัดก้นกบด้วย เปรี้ยวสุดมีแบบเป็น ห้า เนี่ยเออแล้วทุกทีเลยคนสะบัดห้า อย่า คุณอย่าเอาก้นกบช้อนพื้นสิครับ เออแต่แต่เดี๋ยวถ้าคุณคล่องเนี่ยคุณทำอะไรก็ได้ไหมครับเพราะคุณก็คือการดันก้นกบขึ้นไหมนะคุณจะเซ็กซี่ไงก็ได้นี่คือ center ของทั้งหมดเลยนะเออแต่แต่ตอนนี้เรากลับไป basic ก่อน อย่าเพิ่งไป advance ลูก เพื่อตกใจอาเจอคุณเล็กต่อ
โอเค เดี๋ยวครูจะขอเทคนิคที่ที่แตะแล้วลมลมนะแต่ขอหนึ่งคนหกคนนะคะที่เล่น แล้วขอหนึ่งคนร้องเพลง แล้วให้แตะแล้วถึงจะนอนลงไปก็ยังร้องอยู่หนึ่งคนร้องเพลงอ่ะคนอื่นไปนั่งก่อน ขอหกคนตรงนี้ค่ะ ค่ะ จะแตะนะแตะแล้วเราต้องลงนอนแล้วใครมาแตะเราระหว่างที่เรานอนเราก็จะลุก นะคะก็จะเล่นอย่างนั้นแต่ว่าหนึ่งคนจะร้องเพลงเอาใครจะร้องเพลงยกมือโอเค ร้องเพลงอะไรก็ได้นะคะอย่าหยุดนะ ร้องซ้ำไปซ้ำมาก็ได้นะลูก อ่ะเราเราเล่นเกมนี้ไปด้วยแล้วเราก็ร้องเพลงไปด้วย go
ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อหัวใจเธอไม่ให้
หายใจลึกๆ
ต้องเก็บไว้ให้คนที่เขารักกันมานาน
โอเคหยุด หยุดหยุด ค่ะ ตอนนี้มันจะเกิดอันตรายค่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยเกร็งมากแล้วหนูก็เกร็งตลอดเวลาค่ะหนูลงสบายๆนะคะแล้วไม่ต้องรีบร้อนค่ะไม่เล่นไม่ต้องเล่นรีบร้อนเล่นสบายๆค่ะ นะคะแล้วก็อย่าเกร็งตัวเพราะเกร็งตัวปั๊บเนี่ยทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้หมดคือดูแล้วหนัก ดูแล้วหนักแล้วดูแล้วน่ากลัว ค่ะ
เด็กๆครับระวังระวังของที่มันแหลมที่ร่างกายมันมีศอกอย่างเงี้ยศอกเข่าเงี้ยอย่าลงอย่าลงพื้นเลยนะครับโอเคนะครับเพราะศอก
เวลาลงพื้นเอามือเท้านะคะ
มันเจ็บ
เวลาลงเนี่ยเอามือเท้าก่อนอย่าลงตุ้มอย่าเอาหลังลงนะคะเพราะว่าจะเจ็บ จะเจ็บนะคะ อ๋อนี่เขามีเข็มขัดให้นี่
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ ระวังรักษาของนะคะ โอเค
อันนี้คือ
ลองใหม่
นั่นแหละใช่เลย
เอาเพลงคนร้องเพลง ร้องดังๆชัดๆนะคะว่าอยากจะถามคนที่นั่งฟังด้วยว่ารู้ไหมเขาร้องอะไร ขอให้ชัดทุกคำเลยก็
ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อหัวใจเธอไม่ให้ ต้องเก็บไว้ให้คนที่เขารักกันมานาน
โอเคหยุด ตอนนี้จะลุกจะนั่งจะเคลื่อนที่ไม่มีเสียงให้เบาที่สุดให้นุ่มนวลที่สุดอ่ะเปลี่ยนทีม อย่ามีเสียงนะคะ อ่ามีแต่เสียงเราเท่านั้นที่ดังฟังชัดไป ใครจะร้องเพลงยกมือ ใครยกมือใคร
ยิ่งฉันใกล้เธอ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพูดกันให้รู้เรื่องก่อนใครจะยกใครจะร้องเพลงยกมือโอเคไป
ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร อยากจะเผยใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความรักเอาไว้และความลับในใจของเธอมีฉันอยู่เบื้องใน โปรดบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ
โอเค ยังได้ยินเสียงอยู่ยังมีกระสอบลงพื้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องไม่มีเสียงเลยค่ะนะคะทำงานเนี่ยพี่นายลองลุกให้ดูสิ ค่ะ
เด็กๆลุกเมื่อวานเขาแตะเราเราลงเยอะเลยลูก เวลาจะขึ้นเหมือนกับที่เพื่อนสอนครั้งที่แล้วคือ
ต้องต้องแคนก่อนเห็นไหม
นะครับผมลงไหนก็ได้มือเท้าแล้วเอาส่วนที่เนื้อเยอะที่สุดนะครับผมคือตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะ มันจะเบาถ้าถ้าเราลงกรุบกลับ
มันคืออันตรายกับตัวเอง
อย่างเงี้ย นะครับผมมันขลุกขลักขลุกขลักไม่ได้
คือคือการที่ไม่ให้มีเสียงเนี่ยเพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดอันตรายกับตัวเองเพราะเราทำงานทุกอย่างเนี่ยต้องไม่มีอันตรายกับตัวเองเพราะเราต้องรักษาร่างกายไว้ทำงานได้นานๆไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำเนี่ยแค่จะเอาตรงนี้ให้ดีแล้วไม่ได้นึกถึงอนาคตเนี่ยมันไม่ได้นะลูก นะเพราะฉะนั้นรักษาตัวเองให้ดีๆ
แล้วก็วิธีการที่ลงที่เบาที่สุดคือวิธีการหายใจ
ฮ่า ฮ่า เพราะนี่จะบอกว่าที่เกรงที่เห็นแล้วดูแล้วอึดอัดแล้วเกรงเพราะว่าหนู
นะนี่คือวิธีการหายใจทั้งหมดเลยลูก
ไม่หายใจ
ถ้าเราเราโมเดล อย่างเงี้ยนะฮะคือเรากลั้นอย่ากลั้นหายใจลูก นะครับ
โอเคเปลี่ยน
หลักวาย
ต้องหัด relaxation ให้เป็นก่อนนะคะเด็กๆ
และคนร้องเพลงเนี่ยที่เพิ่มเลย คนร้องเพลงพยายามอย่าให้เพื่อนมาแตะนะครับ คนร้องเพลงพยายามอย่าให้เพื่อนมาแตะนะเพราะฉะนั้นคุณต้องไปเรื่อยๆโอเคเริ่ม
ใครร้อง
ใครร้องยกมือครับ
โอ้ย
ยกมือโอเคไป
เธอรอผู้ชาย
แตะก็ได้นะครับ
เธอฉันเองก็รอผู้หญิงในฝัน คนที่พร้อมสลับตา
เห็นไหมพอต้องนอนก็เสียงหายอ่ะเสียงหาย
เป็นผู้ชาย ของเธอ ให้เธอนั้นเป็นผู้หญิงของฉัน ตอบได้ไหมว่าได้ไหม ได้ไหมเราเปิดใจมารักกัน
โอเคเปลี่ยน
ใครร้องยกมือครับโอเคไปเริ่ม
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ
หายใจลึกๆ หายใจลึกๆ
เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหมือนคำเหมือนในในโลกนี้ เรา อาจจะแยกกัน
ร้องชัดๆค่ะ ชัดๆอ้าปากร้องชัดๆ
ไม่นอนด้วยกันทุกคืนทุกวันอย่างคู่ใคร อย่างน้อยมีเธอที่เข้าใจ ก็คงไม่มีผู้ใดเข้าใจคนที่ท่ามกลางโลกใหญ่ ที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุข
โอเค ต้องหนูต้องหัดหายใจให้ลึกๆลูก เพราะว่าหนูหายใจน้อยมาก เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเรามี action แล้วเราเจอ stage ใหญ่ๆมันแค่เดินน่ะหนูก็หมดลมละพอหมดลมปั๊บเนี่ยมันจะทำให้เสียงเพลงของเราเนี่ยมันไม่หวานเพราะเท่าที่ควร นะเพราะว่าลมมันจะหมดมันจะใกล้ตายนึกออกไหมหามันจะได้อาการเหล่านั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะทำอะไรได้ดีเนี่ยต่อเมื่อเราสบาย เราจะสบายได้แต่เมื่อเราหายใจได้เต็มปอดเพราะนี่หายใจหนูมันไม่เต็มปอด แล้วแล้วตั้งนั้นเลยค่ะ หายใจยังไม่เต็มปอด เพราะฉะนั้นด้วยเทคนิคที่นั่งนั่งลุกๆเนี่ยแล้วก็นั่งนั่งลุกๆแล้วก็ใช้เสียงตลอดเวลาแล้วเสียงมันไม่มีการหายไปไหนเลยมันดังขึ้นก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็มูฟอยู่ตลอดเวลาง่ายๆแค่นี้ ทำให้ได้ก่อน นะเพราะตอนนี้พอนั่งนั่งลุกๆปั๊บเสียงขาดเสียงหายเสียง แสดงว่ากล้ามเนื้อในการ control เสียงของการเป็นนักร้องหนูยังไม่มีเลย เลยเพราะฉะนั้นนะ ฝากการบ้าน
ให้เขาร้องเพลงแล้วก็ ต้องทำกับน้องคนนี้เดี๋ยวผมลอง ลองดูกับน้องที่นี่
ได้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 
เราลองเราร้องเพลงเดี๋ยวว่าพี่แตะหนูก็นอนพี่แตะหนูก็ลุกพี่แตะหนูก็นอน แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยนะครับผม
เอาทีละคนเอาลองสักสองคน
ไม่ที่แตะ สมมุติ
เอาเอาจากคนไหนหรือเอาหมดโอเคโอเค
คนนี้คนนี้ครับผมได้ ลองดูเผื่อจะช่วยให้เขาแข็งแรงขึ้นนะครับอ่ะหนูร้องเพลงไป ร้องเพลง
แล้วเสียงอย่าให้อย่าให้ร้องให้ดังที่สุดเลยนะคะร้องให้ดังที่สุดเราไม่ได้ห่วงว่าจะร้องเพราะร้องอะไรนะคะให้ดังที่สุดเลย
Pyramid, we built a on the solid rock. It seems just like it's heaven to us together.
ค่ะ
Together at the top,
เร็วค่ะเร็วก็มูฟ
like a pyramid.
ต้องลงต้องลงนอน
And even when the
เลยนอนเลย
wind is blowing, we never fall, just keep on going. Forever we will stay. Like a pyramid, like a pyramid, like a pyramid, hey. Like a pyramid, like a pyramid, hey.
หายใจลึก
Like a pyramid, like a pyramid, hey.
โอเค เนี่ยเล่นกันบ่อยๆลูกแต่นี้มันจะฝึกกล้ามเนื้อท้องฝึกโอ้แต่เนี้ยสบาย
ใช่ถ้าหนูจะเล่นกันในบ้านเนี่ยหนูไม่ต้อง
ครับผม
show off หนูเล่นอย่างเงี้ย
โว้แบบ
แล้วมันได้อะไรคือเราจะเล่นอะไรเนี่ยเราต้องได้อะไร นะคะแต่ถ้าเรา show off แล้วเราไม่ได้อะไรเนี่ยอย่าไปทำเลยลูกทำอะไรที่มันได้อะไรกับตัวเองดีกว่า นะคะมันคุ้มกันการใช้เวลา นะนี่เล่นกันอย่างเงี้ย แล้วก็ ที่ครูสอนเนี่ยที่นอนแล้วเหวี่ยงขาอยู่บนเตียงก่อนหลับวันนี้เหวี่ยงขาแล้วก็ร้องไปจนหมดลาน จนหมดแรงนอนหลับ
แล้วก็ใครที่ชอบเล่นกีตาร์พี่เห็นเล่นอยู่เรื่อยๆอ่ะอย่าเล่นท่าเดิม แม้กระทั่งเล่นกันเองก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะเอาไปหาที่แปลกๆหาหาแบบพิเศษที่แปลกๆนอนเล่นก้มโค้งเล่นแบบให้มันอยู่ในตำแหน่งแปลกๆซึ่งคนอื่นไม่เคยเห็น
อ่า
นะครับผมแทนที่จะไปนั่งเล่นกันง่ายๆสบายๆโอเคมันก็สนุกกันด้วยอะไรกันด้วยเนี่ยถ้าหาตำแหน่งแปลกๆนะครับผมเพราะว่าต้องบอกว่างานงานปีนี้มันมันไม่น่ามองเก้าอี้เป็นเก้าอี้ครับผมมันมองเก้าอี้แล้วเป็นแบบที่กันฝนก็ได้ที่หลบไปแบบไปตามพุ่มไม้ไปต่างๆนี้ก็ได้แล้วผมพยายามมองสิ่งหนึ่งให้เป็นหลายสิ่งให้ได้นะครับผม
ใช่ ค่ะแต่นี่ต้องฝึกให้แข็งแรง นะจะยกจะจับอะไรคือบอกว่าการที่เรายืดย่อเนี่ยเราได้ center เนี่ยเราจะแข็งแรงเราจะยกอะไรเนี่ยเราจะยกได้ เห็นไหมฮะเราจะยกได้สบายมัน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 ก็หนักนะแต่ว่ามันต้องสามารถจะมันต้องสามารถจะไม่ใช่ มันต้องไม่ใช่ไงมันต้องสามารถจะยกแล้วรู้สึกว่ามันเบามากแล้วมันจะเหวี่ยง